ค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งตะขาบค่ะ ตะขาบตัวนี้ได้นอนตายอยู่บริเวณบ้านค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมากะมาพบตะขาบตัวนี้ค่ะ อยู่ในบริเวณบ้านของเฮาค่ะ ตัวยังนิ่มๆ อยู่เนาะค่ะ ป๊าด ตะขาบ บ่เคยพ้อตะขาบที่โตใหญ่ปานนี้ค่ะ โตใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมาค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ ก็เป็นฤดูฝน เป็นหน้าฝนค่ะ ฝนก็ตกซุมื้อค่ะ สัตว์ร้ายต่างๆ สัตว์มีพิษก็อาศัยมานำน้ำนำฝนค่ะ อาจจะมาหลบฝนในบ้านเรือนของเฮา ก็ให้พี่น้องระมัดระวังสัตว์มีพิษนำค่ะ ช่วงนี้น้ำก็หลายค่ะ ฝนก็ตกดี นี่แหละค่ะ ตะขาบตัวนี้ก็ได้เข้ามาในบ้านค่ะ ดีที่ยังตายแล้วเนาะค่ะ ถ้าบ่ทันตายก็อาจสิโดนกัดหรือโดนพิษของมันได้ค่ะ อู้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่คัก เบิ่งแล้วก็ขนคิงลุกค่ะ ตะขาบตัวนี้นะคะ นับเบิ่งแล้วก็อยู่ประมาณ 40 ขาค่ะ ตัวใหญ่มาก บ่รู้ว่าตะขาบตัวอื่นสิมี 40 ขาคือกันบ่เนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้จำนวน 40 ขาด้วยกันค่ะ ถือว่าตัวใหญ่ เบิ่งลำตัวค่ะ ลำตัวยาว อ้วน ฟันก็แหลมคมค่ะ กะหน้าฝนเนาะค่ะ ก็ให้ระมัดระวังกันนำค่ะ ก็เอามาให้ชมกันค่ะ มื้อนี้ค่ะ